ครับ ตอนเช้าๆเนี่ยครับเอ่อเจ้าตัวชันโรงก็จะออกหาอาหารนะครับ ก็คือตอนนี้ครับ รังก็จะตั้งอยู่หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ ชันโรงตรงนี้ก็คือเท่าที่ดูครับเห็นไหมครับ ก็จะมีความเชื่องระดับหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยจะตกใจนะครับ ทีนี้พฤติกรรมนะครับยามเช้าของชันโรงตรงนี้ครับ ก็จะมีตัวที่จะเข้ามาล้อมรอบ ตัวนี้ครับท่านผู้ชมมันก็จะมีหน่วยป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้ สิ่ง รบกวนมาอย่างเช่นมดแมลงพวกนี้ครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ในช่วงของการออกหาอาหารนะครับผึ้งงานก็จะออกไปตรงนี้ออกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีผึ้งงานที่กลับมาจากรังนะครับ ปกตินะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของผึ้งชันโรงที่ออกจากรังแล้วแล้วก็กลับมันจะพาสามสิ่งนะครับ ก็คือจะมี ตัวที่เป็นน้ำผึ้งชันโรงก็จะอยู่ใน ปากแล้วก็กระเพาะของผึ้งชันโรงที่บินกลับมานะครับ ส่วนที่สองก็คือจะเป็นลักษณะของ ผึ้งชันโรงที่พาพวกเกสรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เป็นสีต่างๆนะครับก็จะเป็น เป็นสีอะไรบ้างก็จะมีสีขาวสีเหลืองสีอะไรนะครับก็จะมีหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เกสรก็ขึ้นอยู่กับ ระแวกนี้ครับมันจะมีต้นไม้อะไรบ้างนะครับก็จะเป็นลักษณะ ตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของผึ้งชันโรงที่ไปเก็บเนี่ยครับ ก็จะมีหน้าตาแล้วก็ลักษณะที่แตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยดูที่ปากทางเข้าก็จะเป็นในส่วนของผึ้งชันโรงจะเข้าไปในอัตราที่ถี่หรือว่าไม่ถี่ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผึ้งงานที่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นน้ำผึ้งชันโรงที่จะได้ก็จะเป็นลักษณะของพืชอาหารที่ได้มานะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ในส่วนของ ตัวที่สองนะครับ ก็คือผึ้งชันโรงจะพาที่เรียกว่าที่เป็นพวกตระกูลยางนะครับเพราะต้องการที่จะมา ซีลนะครับซีลอะไรครับซีลที่เป็นรังในรังตรงนี้ครับมันก็จะมีในส่วนของที่เป็น ตัวที่จะควบคุมไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้ามาในตัวของรังผึ้งชันโรงนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือพฤติกรรมยามเช้าของผึ้งชันโรงนะครับ แล้วก็ปากทางเข้าตรงนี้ครับมันก็จะมีตัวผึ้งงานนะครับก็จะเอาสิ่งสกปรกหรือว่าอะไรบางอย่างออกมานะครับก็คือจะเป็นลักษณะของอาจจะเป็นขี้ของผึ้งออกมานะครับแล้วก็จะ ไปทิ้งข้างนอกรังนะครับท่านผู้ชมครับ เจ้าตัวชันโรงตัวนี้ครับจะเป็นสายพันธุ์อีตาม่านะครับ สายพันธุ์ตัวนี้เนาะก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่มีการอะไรเขาเรียกเหมือนว่าเก็บน้ำผึ้งได้มากที่สุดแล้วครับ แล้วก็ทำให้มีน้ำผึ้งอ่ะเยอะนะเท่าที่ดูนะครับ รังนี้นะครับก็จะเป็นผึ้งชันโรงที่เป็นสายพันธุ์อิตาม่านะครับ สายพันธุ์อิตาม่าตัวนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อเอาท่อนไม้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ท่อนไม้ตัวนี้ครับก็จะเป็นเนื้อไม้ที่ผมเอามานะครับ มีคนมาขาย ก็ประมาณกี่ร้อยอ่ะตอนนั้นประมาณห้าหกร้อยนะแต่ยังยังไม่ได้ขึ้นถาดนะครับท่านผู้ชมครับ พอหลังจากนั้นก็คือเอามาขึ้นถาดเอง แล้วก็สุดท้ายก็เลี้ยงมาเรื่อยๆก็น่าจะได้ประมาณกี่เดือนแล้วครับ ประมาณสี่ สี่เดือนได้แล้วนะครับ แล้วก็เก็บน้ำผึ้งไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ น้ำผึ้งก็อร่อยอยู่นะครับ เปรี้ยวๆอมหวานนะครับ ใครมีคำถามสามารถที่จะแลกเปลี่ยนก็ถามได้นะครับท่านผู้ชมครับ ใครต้องการที่จะเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าสามารถที่จะติดต่อกับคนที่ขายนะครับ แล้วก็อย่าพยายามซื้อเอ่ออะไรนะ ถ้าเราไม่เห็นตัวข้างในอะครับ ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ กลัวว่ามันจะถูกย้อมนะครับ แล้วก็จะเป็นรังที่ไม่ไม่นะครับ ไม่เก่าหรือว่ามันต้องดูข้างในอะครับ มันต้องดูเทคนิคอะไรบางอย่าง ดูผึ้งงานจำนวนตัวอยู่ข้างในมากน้อยแค่ไหน ถ้างั้นพอไปย้ายรังแล้วก็ไปที่อื่นนะครับ มันก็จะทำให้ผึ้งตัวนี้ครับ มันจะมีจำนวนลดลงนะครับ สุดท้ายอาจจะทิ้งรังไปได้นะครับ อันนี้จะขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญแต่ละคนได้นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าพฤติกรรมของผึ้งเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะลองไปข้างในให้ใกล้ๆนิดนึงนะ อันนี้มันเชื่องครับ มันไม่กลัวนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวจะเอานิ้วไปดูนะครับ เดี๋ยวมันจะกัดผมไหม เดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะมันอยู่กับผมมาตั้งแต่ต้นนะครับ อาจจะไม่มีความดุ อาจจะดุน้อยกว่า ถ้าเทียบกับรังที่ผมไปเลี้ยงอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็อีกอย่างนึงก็คือเลี้ยงอยู่แถวแถวหน้าบ้านนะครับ แล้วก็อยู่หน้าถนนด้วย ถนนใหญ่สี่เลนด้วยนะครับ นะก็จะทำให้ผึ้งก็ความเชื่องนะ แต่ว่าถ้าพวก ชันโรงกลุ่มนี้ตายหรือว่าหมดอายุเนาะ ไม่รู้ว่ารุ่นใหม่มันจะ เชื่องแบบนี้หรือเปล่านะครับนะไม่ดุไม่ค่อยกัดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยตอนนี้คือเขาก็จะออนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ผมยังไม่ได้ตัดหญ้าข้างหน้าเลยทีนี้พอผึ้งชันโรงเข้ามานะครับมันจะเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็มันจะอออยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ทีนี้ สิ่งที่ เราจะตั้งรังนะครับท่านผู้ชมครับเวลาเราตั้งรังเนี้ยคือจะต้องดูทิศทางของชันโรงที่จะเข้ามาใน ในอะไรครับในตัว รังด้วยว่าทิศทางเป็นยังไง ข้างหน้าตรงนี้ห้ามบังเลยนะครับห้ามมีไอ้พวกที่เป็นต้นไม้หรืออะไรบังนะครับเพราะจะทำให้ชันโรงที่จะเข้ามาเนี่ย เข้ามายากแล้วก็เขาจะมีปัญหาอาจจะ เอ่อไม่ค่อยอะไรนะไม่ค่อยจะออกหาอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตัดตรงนี้ครับ ข้างหน้าตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือถนนสีเลนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นถนนสีเลนนะครับ ปัตตานีปัตตานียหานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นต้นไม้ที่ผมบังให้บังแดดนะครับ นะ ข้างหน้าเนี่ยครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็เห็นดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันสามารถที่จะ ทำให้ผึ้งชันโรงเนี่ยเข้าเข้าออกออกได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่า รังผึ้งชันโรงตรงนี้ครับ มันจะต้องมีการเก็บน้ำผึ้งนะครับ ถ้าเราไม่เก็บนะครับ สวัสดีนะครับคุณตะวันคนฉลาดนะครับสวัสดีนะครับทักทายนะครับ ยามเช้าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถามว่าชันโรงนะครับถ้าใครต้องการที่ จะเลี้ยงนะครับเลี้ยงเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ พอเลี้ยงได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับให้เขาปรับสภาพแล้วก็ เราก็มาเก็บน้ำผึ้งชันโรงนะครับ ถ้าไม่เก็บก็ได้นะครับแต่ว่ามันทำให้ตัวงานอ่ะ ไม่ยอมทำงานเท่าไหร่เพราะว่าเขาคิดว่าอาหารมันจะมีอยู่แล้วนะไม่ต้องไปทำงานหนัก นะครับเพราะฉะนั้น พอมีน้ำผึ้งใน ในตัวรังเนี้ยเต็มนะครับ เราก็จะต้องเก็บ ถ้าไม่เก็บเนี่ยครับเสียดายนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ อันนี้ก็คือ ผมใช้ขาตั้งกล้องนะครับ เนี่ยครับรังผึ้งชันโรง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่า ข้างในตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นรังของมันนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเปิดมันจะมีฝานะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับ ตรงนี้ นะครับ รังชันโรงข้างบนตรงนี้ครับมันจะมี การซีล สองสองระดับนะคือฝา อันนี้คือฝานะครับก็ปกติ นะครับ ตัวที่สองตรงนี้ก็คือ ก็คือพลาสติกนะครับ เนี่ย มันก็จะมีตัวผึ้งอยู่ข้างในเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขี้ผึ้งนะครับอ่าตอนนี้มันจะมาตอมโทรศัพท์ผมละ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นรังชันโรงตรงนี้ครับ นะ เนี่ยเรามารบกวนระบบของมันละขอขออนุญาตปิด เช้าเช้าแบบนี้ อ่า มันจะตอมผมแล้วเนี่ย โอเคอ่าจะปิดแล้วนะครับ ออกไปแล้วนะครับ อืม ไปเข้าไป โอเคนะครับตอนนี้ ข้างหน้า โอ้โห ตอนนี้บนหัวผมก็เต็มไปด้วยชันโรงแล้ว <laughs> ตะกี้ยังไม่ดุแต่พอไปรบกวนระบบรังมันนะครับ มันตอมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ไม่ได้แรงนะครับกัดไม่เจ็บนะครับไอ้ผึ้งชันโรงไม่มีเหล็กใน ถ้าเป็นผึ้งตัวอื่นๆนะครับยุ่งเลยนะครับ เนี่ยครับก็คือยามเช้าตอนที่ผึ้งชันโรงออกหาอาหารนะครับ นะ ตอนนี้ก็คือ ชันโรงกำลังหาอาหารแล้วก็ผมก็เปิดรังไปตะกี้นะครับ ตอนนี้ก็คิดว่ากำลังปรับ นะ ปรับอะไร ชันโรงกำลังปรับสภาพ ขออนุญาตปิดนะครับ เวลาปิดนี่ระวังอย่าให้ชันโรงไปอยู่ข้างบนพลาสติก นะครับ ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ เลี้ยงชันโรงนี่ก็สนุกเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวซูมให้ใกล้ๆเลยนะครับ ตอนที่เลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับระวังนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือพวกแมลงนะครับ แมลงพวกนี้สำคัญมากแล้วก็พวกมด พวกอะไรอีกครับ พวกนกกินชันโรงไหม ชันโรงนกบางทีถ้าตัวเล็กๆอะครับอย่างเช่นนกเอี้ยงพวกนี้ครับ บางที่ นกนกเอี้ยงก็จะกินชันโรงหมดเกลี้ยงเหมือนกันนะครับต้องระวังนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ไลฟ์สดบางทีก็ไลฟ์บางทีก็ไม่ได้ไลฟ์ครับ แล้วแต่อารมณ์นะครับท่านผู้ชมครับ นะอันนี้คือพฤติกรรมของชันโรงนะ เสือครับ ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วเพราะว่าปิดรังอะไรเสร็จสรรพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อืมใครคิดจะเลี้ยงก็สามารถที่จะ ติดต่อกับทางร้านได้นะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ท่อนไม้ตัวนี้นะถ้าไปซื้อแล้วก็ประมาณสัก สองพัน สามพัน นะครับถ้าต่ำกว่านี้ผมกลัวว่า เจ้าตัวมดงานหรือว่ารังยังไม่สมบูรณ์นะครับถ้ารังสมบูรณ์นี่ก็คือ สามสี่ พันได้นะครับท่านผู้ชมครับ อ่า โอเคนะครับใครสนใจน้ำผึ้งชันโรงสามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ติดต่อผมได้นะครับตอนนี้ผมเก็บได้ประมาณ อ่าหนึ่งกิโลสดๆเลยประมาณหนึ่งกิโล นะครับแล้วก็เก็บไว้ ประมาณ สองสามสัปดาห์นะครับของใหม่นะครับใครสนใจสามารถที่จะติดต่อได้นะครับ สนใจเพราะว่าน้ำผึ้งชันโรงมีคุณค่าที่ดีนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับโชคดีนะครับ ดูครับ โอ้ รอชันโรงเข้ามาดูครับเต็มเลย นะใครสนใจก็ติดต่อ ซื้อน้ำผึ้งจากผมได้นะครับน้ำผึ้งแท้แน่นอนนะครับ นะ อันนี้ครับชันโรง โอ้ เยอะ รังนี้นะครับถ้าซื้อก็ ประมาณเท่าไหร่ครับ สามพัน เพราะว่า พร้อมที่จะ อะไรนะ ย้ายได้เลยนะครับ เวลาย้ายเนี่ยคือต้องย้ายกลางคืนนะครับท่านผู้ชมครับต้องรับกลางคืน เนาะ โอเคนะครับที่ยังอยู่ในไลฟ์สดประมาณสี่ท่านขอขอบคุณด้วยนะครับที่มาทักทายแล้วก็มาเยี่ยมชม นะครับ นี่คือพฤติกรรมของชันโรงนะครับ ใครต้องการที่จะ เลี้ยง คิดดูดีๆนะครับว่าพื้นที่ที่ท่านกำลังจะ เลี้ยงอะครับมันมีพวกต้นไม้ หรือว่าดอกไม้เกสรพวกนี้มีมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามีน้อยนะครับ ก็จะมีปัญหากับชันโรงนะครับแหล่งอาหารไม่เพียงพอและสุดท้ายมันก็ทิ้งรังนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างผมเนี่ยบริเวณนี้ก็จะมีต้นไม้พื้นนาอะไรพวกนี้ก็ก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือยังไม่มีชันโรง รังอื่นๆนะครับที่อยู่ละแวกนี้แล้วก็อาหารมันก็น่าจะ น่าจะโอเคกว่าเพราะฉะนั้นก็เลี้ยงได้นะครับ และที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ การเลี้ยงอีกเนาะขอขอแนะนำผมอาจจะไม่ได้เก่งอะไรนะครับแต่ว่าเคยเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงอยู่นะครับประมาณหกรังนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะเลี้ยงขอแนะนำนะครับก็คือ ต้องเตรียมนะครับต้องดูแลนะครับบางคนเข้าใจว่าเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับไม่ต้องดูแลอะไรเยอะไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันต้องดูแลตั้งแต่พื้นตรงนี้ครับอย่าให้มีมดอย่าให้มีแมลงมารบกวนนะครับถ้างั้นสุขภาพของผึ้งชันโรงมันจะไม่ค่อยดีนะครับเราจะต้อง ต้องอะไรครับต้องดูแลมันต้องมาตรวจนะครับว่ามันมีความผิดปกติรังถูกถูกอะไรครับพวกมดขึ้นมาหรือเปล่าพวกนี้ครับมันก็จะทำให้ รังก็จะอยู่ในสภาวะปกติไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมมันก็จะทำให้เรานั้น ได้เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงมันนานๆนะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงเดือนสองเดือนทิ้งรังเสียดายนะครับท่านผู้ชมครับ อันนั้นก็คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ใครต้องการที่จะ ลองชิมน้ำผึ้งชันโรงนะครับก็ลองหาซื้อได้นะครับ นะอาจจะซื้อสั่งที่ผมก็ได้นะครับทางของผมเลี้ยงเองนะครับแน่นอนนะครับว่ามีความสด นะเก็บประมาณ สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ